กลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและสวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมมื้อนี้ก็ ตอนสวยๆก็แม่นทุกคนออกมาหาเลาะยิงกระหอกนะ เฮาออกมาเลาะโดนเติบเลยแหละแต่ยังบ่พอโตอยู่ ว่าสิเลาะกลับเลยได้ เพราะว่าออกมาเลาะ ยังบ่เห็น อันนี้ก็เสียงมิดฝนมันค้าง ปอแปะปอแปะอยู่ เดี๋ยวเฮาสิเลาะ เบิ่งอีกก่อน หาเลาะไปเพราะว่าเฮาเลาะมาแต่เช้ายังบ่พอเลย พอฝนมันตกคืนก็ได้ ตกค่อนแจ้ง ไปเดี๋ยว เป็นปล่องนะ เขา เพียดเอาเห็นแล้วนี่เบิ่งทุกคน นี่มันมีลักพร้อมนี่ โอ้ยออกไปผม สงสัยเขาเพียดออกมาเห็น มันเป็นปล่องเป็นทางและมีลักนะทุกคน หลังใดนี่ได้ยินเสียงเขาออกจุดๆนะทุกคน ห้องจุดนั้นเลยเขาคอยจอบเข้ามาแล้วก็เงียบ เงียบเงียบเลยสงสัยมัน ดักหรือว่ามัน เข้าห้างมาจาก หล่อมาเมื่อย ทุกคน ใกล้เติบเลยนี่ มาพอน้ำใหม่นี่ในก่อนเบาไก่เพิ่นมักแต่ได้น้ำใหม่นี่ ไปทางนั้นหาโลด แต่ว่าเฮานี่ บ่ปานใดละเฮานี่ แต่เบาไก่เพิ่นมักขนาด เอาเดี๋ยวเฮาเลาะกลับนะทุกคน เลาะไปเรื่อยๆเพราะว่าเริ่มสวยละ โอ้ยพอกับเฮาตัวหนึ่งกะบ่ทันได้ยิงซ้ำ มันดักก่อน หรือมันไปเลยหาโตบ่เห็น มันเข้าในผมนะ พอก่อนแล้วทุกคน มันดักอยู่ในผมแล้วนะ อยู่ในผมนะ แถวแถวปลายมันดักเดี๋ยวสิจอบยิงนะทุกคนถ้าสิพอโตมัน เสียดายทุกคน ปืนโบแตก โอ้ย ไปพอดี แก็บมัน มันอยากสุ่มนะ แก็บมันอยากสุ่มดังชีดแล้วควันกุ้ม ปืนโบแตกมันเลยไปทุกคน โอ้ยเสียดายเลยเอาเดี๋ยวเราเลาะกลับก่อนมานี่ทุกคน ตะเวนเริ่มแดงเลย โอ้ยกันใจเข้าไปว่าสิได้ยิงคักๆมันพัดโบแตกซ้ำ โอ้ย เรากลับไก่ฮอตแคมนะทุกคน ฮะมาฮอตแคมพอดีทุกคน แล้วบอบอนนี่ มันไปหาหลัดเสาหลัดเสาบนฮะ
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
ไปมาแล้ว ไปกลับมาจนตัดคลิปบ่เนี่ย
แล้วนี่เลย
ข่าวแทบปากคีนี่ โอ้ย
คือเจ้านั่นแหละ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ทำเจ้านี่
เรียกว่าไวไวมาไวอย่างนี้ดิ
โอ้ยไปแต่เช้าโอ้โห
ไปโตยังบ่เปียกครับ
เรากลับมา คนมันเศร้าเลยเนาะ
โอ้
เมืองแน่แดดผุนจนออกผุนเจ้ายังบ่ทันลงแต่อู้อยู่
คอยไป เจ้ายังบ่ทัน
ฮะ
วิทย์ฉับคอยยังบ่ทันลงแต่อูมาเลย
โอ้ย ว้าวไปทั่วที่เจ้าเนี่ย
ได้ยังได้ยัง
นี่แหละในถุงนี่แหละ พ่อกระหอกสองโต
ไปแก้ขี้อันนี้นะของเจ้าเราไปแก้ขี้
โอ้ยังมาอุกใจอยู่ พ่อ พ่อกระหอกสองโต
ไปเก็บพื้นมาแน่มาน่ะ
จะไหนบอกไง สรุปว่าได้ไปอยู่บ่หรือว่าอ่านแต่งอยู่ครัวกิน
ไปมาแล้วไปกับไปกับบอบอล
ไปมาละ เออ ยังไม่ทันเห็ดอยู่กินเลยเนาะ
เนี่ยมานั่นเขา
เออหนึ่งข่าวป้าไว้
ได้ไหมต่อไปอ่ะ
โอ้ของกินกับบ่ทัน อันแหล่ทำเนาะ เดี๋ยวผักพอนะกั
วิ่งห้อยดอก
แหล่ของอยู่ของกินเนาะ
วิ่งห้อยดอกขัดจบมาเลยนะ
ถ้าทีมงาน บัดนี้ฮะสิอันเอาของอยู่ของกินเมื่อคืนนี่ไปแหล่ทุกคน
ไปเลยได้ยัง
ไปแหล่เป็นตอนเป็นสิ้นนะนะเผื่อมาย่าง
แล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 
หรือว่ามา มาไหวมันเวลากลับเมื่อกับพอได้แบ่งกันไปอยู่ไปกินทุกคน บ่ได้ไปแคมป์หน้าพอได้ทุกคน ตอนนี้ก็พันแอดมาแต่เลาะป่าก็เลยมาคั่วสกันเลยทุกคน ส่วนบ่อไก่กับพวกนั้นนางทาอยู่แคมป์พวกนั้น บ่ได้เฮ็ดหยังดอกนางเฝ้ามาเข้านั่นแหละเพิ่นน่ะ ป่า ตัง มันนัก เปลี่ยนกันทุกคน อันนี้เขาแล่ถ้า พะแนนขึ้นขึ้นไปตามเครื่องอบ ขึ้นตามเครื่องเออเครื่องเอือบนะ เอือบมักไว้แล้วเขาสิย่างนะย่างให้มันแห้ง
มีหลายเติบเลย สีมันล้วนเลย
อืม เพราะกระดูกมันนี่อบทุกคน ว่าแต่กระดูกมันนี่กะ กินคำหนึ่งกับผมเบิดเลยได้ อ่าเอา อันสิ่งที่เฮ็ดแล้วกับบอกกายเอาขึ้นไป ไปอบถ่าทุกคนเฮากับสีห้อย ห้อยเนื้อที่แหล่ไว้ไปย่างไฟทุกคน ตอนนี้ก็กำลังห้อยสิไปย่างทุกคน เอาก็เดี๋ยวเฮาก็สิซอยกันนะ
ยังไง
ตอนนี้ขึ้นมาย่างแล้วทุกคน นี่
ตาทำไม
พอดีได้สามสามไม้ เนี่ย นี่ ตัวอบก็อยู่ในหม้อนี่แหละ
มันเรื่อง
แต่ว่าเขาอบเขาอบแล้วเขาจังสิซุ้มไฟขึ้นแห้งๆนะซุ้มแห้งๆนะมันอายมันขึ้นไป ถือเนื้อเขา
โอ้แซ่บขนาด คันล้างน้ำอ้อเอ้ย
ฮะ
คันล้างน้ำอ้อให้คักกว่า
สองเด
อ่า
นี้
ไอตัวมันตัวมันโตออกแต่ไม่เหรอวะเออ
อ้าวตก สิพอน้ำลายนึง
ยังนัวเสยติไปล้างน้ำ
เปลี่ยนเรื่องกันเลยก็ดอก เปลี่ยนช่องกับพ่อนะ
จับจับ อืมมึงลองชิมมึง
แบบนึงคนชายมาแบบนึง อะไรอะไรกัน
อืมขักไปทุกคน ขนาดพันแอดเพิ่นเอือบแล้วแหละมันโตกออกแต่ไม่ห้อยเฮานะ เพิ่นไปล้างน้ำแล้วมันปิ้งยังนัวอยู่ ขันบ่ล้างน้ำนี่แห้งสิกว่านี้ ถาเบิ่งตัวนี้แห้งสินัว นะ อบเด็ดโดนเติบแหละ เดี๋ยวเบิ่งหมออบทุกคนว่ามัน ทอดคันได้แล้วโอ้ คือสิปรุงได้เลยได้บัดนี้ได้เบิ่งคือสิเปื่อยคักแหละเพราะว่าเฮาอบได้โดนเติบเลยได้ เดี๋ยวเฮาปรุงแล้วก็สิซุมไฟขึ้น ซีมึงพี่น้อง อืม แซ่บขนาดทุกคน นัวแบบกลมกล่อมเลยนะโอ้ พันแอดพวกนี้สุดยอดเลย ไม่ต้องห่วง ความนัว นี่ ฟงหมออบกัดซุ้มไฟขึ้นทุกคนให้มันลุกๆเป็นก้อนใหญ่ๆนะก็สิย้ายย้ายย้ายออก เพื่อย่าง
เป็นหนังตั้งไว้เป็นดิน นั่นแหละครับ
อ๋อต้องช่องไฟแห้งไปนะ เอาทุกคน บรรยากาศสกินข้าวทุกคนอาหารกับซุกและทา พานหนวดกับนายพานทองสาวบุทันมามันสวยแหละก็เลยสกินก่อนนะ เอาเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันทุกคน มามาทุกคน กินข้าวเช้ามื้อนี้
กัน
นี่แหละ อบอ่าอบมิ่นแล้วก็
อบอาบ่
ปิ้งกระหอกทาปลาแดก ของบอกไก่ สูตรเพิ่นได้ มามากินข้าวเช้ามื้อนี้กินก่อนทีมงานเฮามื้อนี้ ได้อื้อหือ
อืม
อืม
อืม ผมเนาะครับ ตึกมัน
อืม อ๋อคักอยู่
อืมโอเคแล้ว ว่าอย่างนี้คือ ว่า
ตัวนี้อบ
สิ่งบ่ครับ คำหยาบนะเออ
สดเขาคำได้ครับแซ่บขนาดทุกคน นัวครับ
มันตักโอ้ยเนาะ
คือสิบ่เมาแล้วเนาะกินยำได้คือว่าบ่ บ่บ่วินบ่เวียนมานะ แต่ปกติ กินยำได้ก็สิบ่เมาอืมเป็นแบบแซ่บ ติดใจเลยเนาะ
ตอนนี้ทีมงานเฮายังอยู่สองคน สงสัยแหกงูมา ยังไม่ทันหอด
อืม เอาตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยทุกคนแต่ว่าเฮาก็สิ สุมไฟ คือเก่านั่นแหละเห็นมันแห้งมันมังนะบ่แห้งคักอะมันยังมังๆแบบบ่มีน้ำจักหน่อย เพื่อพันหนวดกับ แต่พันทองสามามันอาจสิ ได้หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ความแห้งความ อ่าซื่นของมันนะมันสิหายไปหลายเปอร์เซ็นต์เติบนะ เพื่อนายพรานมาครบ กินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางกลับนะแต่ว่าเฮาตอนนี้เฮาคุมไฟก่อน พานหนวดมาฮอดเลยทุกคน
เสียงอยู่ไสเสียงปิวอยู่ไส
อยู่ในโทรศัพท์
โอ้มานอยู่บ่
โทรศัพท์
ไปมาเท่าไหร่
แน่
ไปหามา
แล้วนายพรานด้วยนายพรานทองสา
มาท่านทาอยู่เทิงพุ่นละ
เออหามยังไงหามควาย
เอาโกย
<laughs>
นายพานก็จัดไปแห้งเลยไป พวกนายพานนางถ่ายเทิงกูเมื่อยเลย ไปมานำทีมงานเป็นเอาซอย
เออ
โอ้หลายเติบเนาะ หลายเติบแล้ว แบ่งปันปันส่วน ก็แบ่งงาน
แล้วบ่มีผู้ปัน
แล้ว มีปั่นเอาผู้ดี
เบิ่งเด้ออันโต๊ะตรงข้างเด้อ
อ่าตัวนี้คือว่า เพิ่นสิแบ่งพูดได้ทุกคน แบ่งพันปันส่วนได้บัดนี้ได้ อันเฮาย่างมันก็เริ่มแห้งเริ่มมังแล้วมันบ่เปียกเกินไปนะถือก็สะดวกสบาย มอบให้พานแอดเท่านั้นที่แบ่งพูด อัน เนาะนี่คือหนังมันได้ทุกคน อันนี้ มอบให้บ่าวบอนได้ ตัวนี้ของหมักเพิ่น ตัวนี้เพิ่นจ้องแล้วแหละตัวนี้
เลยย่ำเลยจะลาบ
ย้ายไหมบ่
ใช่ เม่ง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 
เร่งเร่ง
มักจะเรือตัวนั้น
ปั่น เร่งไว้ต้นเสียเอาหมูเอาเลยนะ หมอฮะเนี่ยเพิ่นบ่บันไดเนาะ
อ้าว นี่มันงั้นต้อมไปในฮะตัวนี้แหละ
และทุกคน
ตัวนี้แหละ
แบ่งกันแล้วครับเพราะได้ฝากครอบฝากครัวนะ
มันมักกันตัวแมงวันตอม
ของบ่หลายของดีมีหน่อย
เออแมงวันมันมันสัตว์ที่สะอาดได้
แบ่งกันเป็นหกโพดคนมาหกโพดนะเอา
เพราะว่าเวลามันจับมัน
คลิปนี้วิดีโอนี่ก็สิได้ปิดนี่เลยทุกคนเพราะว่าสิได้เดินทางกลับมาเฮือนมาสั้นนั่นแหละ
แสดงว่าตัวนี้สะอาดแน่นอน เขาจะเอา
อาจารย์นะครับพบพ้อกันในโอกาสหน้าในคลิปหน้าทุกคน
นะ
บ๊ายบาย